สวัสดีค่ะน้องๆเราตามต่อฮานอยวันนี้นะคะฮานอยชุดรวมนะคะ เน้นเน้นเฉพาะกิจนะคะเน้นเฉพาะกิจเลย มือมันทาครีม เนี่ย นอยชุดรวมนะคะวันนี้นะคะ เน้นเฉพาะกิจนะเพราะว่าเข้าเฉพาะกิจทุกวันทุกวันเลยค่ะ เฉพาะกิจ อืมยังไม่ได้เขียนให้เนาะ เฉพาะกิจไปเลยค่ะเอาไปเลยนะสามหกเนาะ สามหกสามหกนะคะ เขียนให้ก่อนดีกว่า จะได้เน้นๆ เดี๋ยวค่อยต่อปกติกัน เฉพาะกิจ ฟัน สามหก เนาะ และตัวเจาะตัวอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งทั้งสี่น้อยนะคะ แต่ไปเนี่ย เฉพาะกิจนะคะ สามหก ตัวเด่นก็รู้นะคะเนี่ยเด่นวันนี้นะศูนย์สามหกนะคะ เด่นของเราศูนย์มาทุกวันเดี๋ยวนี้ศูนย์เยอะ ศูนย์เยอะกว่าเพื่อนแต่ไม่รู้จะเข้าป่ะนะวันนี้ ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเข้าเพราะเห็นเข้าทุกวันแล้ววันนี้ถ้าเข้าก็ดีนะคะ เนี่ย นี่นะเฉพาะกิจนะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดบนล่างนะคะวิ่งรูดเฉพาะกิจสามหก อืม สามหกสามหกเฉพาะกิจ แล้วเราเข้าไปต่อปกติปกติเราจะไปอะไรดีอ่ะ อืมปกติเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่เนาะ แต่ยังไงก็ชอบ เมื่อวานเข้าเลยนะ ไม่ใช่ปกติโอ้แต่แล้วพูดผิดกับพิเศษพิเศษพิเศษก่อนเนาะ พิเศษก่อนลืมลืม เออ จากเฉพาะกิจเราก็ต้องพิเศษเนาะ เนี่ย ตัวเดียวกันเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหวยออกเดี๋ยวจะไปลงไปลงให้ที่ช่องหวยนะคะ ช่องหวยอันนี้เล่นเฉพาะกิจไปก่อน เฉพาะกิจฟันสามหกนะคะ นี่ตัวเจาะ ตัวเจาะสามตัวตามนี้นะคะน้องๆค่ะ วันนี้ พี่จะรีบไปทำงานค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชม ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ